ถามว่า EA ยุคนี้นะครับ การรัน auto ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นมันค่อนข้างมีความเสี่ยง ถูกต้องครับ ผมเลยแล้วก็เขียน logic ตัวนึงขึ้นมา เพื่อใช้รันในคู่เงินนะครับ แต่ได้ผลลัพธ์ดีพอๆกับเทรดคู่ทองนะครับ ซึ่งผมผลิตขึ้นมาที่ทำให้เราซอยกำไรได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมีผลรันจริงให้ดูด้วยนะ จะเห็นได้นะครับว่าเพียงพรวดเดียวนะครับ ในครึ่งชั่วโมงนะครับ คุณปิดออเดอร์ไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด ออเดอร์นะครับ ซึ่งกำไรก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งการตัดสินใจ buy หรือ sell เนี่ยของระบบเนี่ยผมใช้เส้น pivot ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ตัว confirm trend เนี่ยอีก สาม ระบบด้วยกันนะครับทำให้เราออกไม้ในจุดที่ได้เปรียบนะฮะใช่ แล้วก็ไม่กลัวการลากด้วยนะครับ มีการ buy ในจังหวะที่ถูกต้องและมีการ sell ในจังหวะที่ถูกต้องด้วยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ โดยระบบเนี่ยต่อให้มีการลากนะครับ อย่างนี้อ่ะมีการลากก็กลับขึ้นไปเก็บกำไรนะครับ มีการหมุนเวียนของราคากระชากไปกระชากมาเมื่อไหร่นะครับกำไรเยอะเมื่อนั้น เรามาดูพอร์ตจริงที่ใช้รันกันเลยดีกว่า ใช้เงินจริงของผมเอง เรากดดูตัว detail statement เลยดีกว่านะครับ ซึ่งมีความแน่นอนนะครับ มั่นคงกว่า My F X Book อีกนะครับ เพราะนี่เป็นเงินจริงเลยนะครับ ไม่มีการปรับแต่งใดๆ ดอดาวนะครับ แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมาก Profit Factor เท่าไหร่ สามสิบสี่จุดสามเจ็ด นะครับ โดยที่ในช่วงนี้ที่ผ่านมา อันนี้คือเอาณปัจจุบันเลยนะครับ กราฟวิ่งโหดมากนะครับ แต่เราก็เอาอยู่นะครับทำกำไรชิวๆอย่างต่อเนื่อง เป็นการกระจายการลงทุนเนาะรันในคู่ จี ยู ด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องหวือหวาหรือเสี่ยงเหมือนคู่ทองนะครับ